โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปัตเตอร์เลียนนะครับ Kemei น่าจะ Kemei นะครับรุ่นนี้นะครับมีโมเดลนะครับ เอ็ม เค เอ็ม เจ็ดศูนย์หก แซด นะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับปัตเตอร์เลียนตัวนี้สำหรับมือใหม่ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคหลังจากที่แกะออกมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่เลื่อนออกมานะครับอันนี้ผมใช้มาแล้วนะก็คือผมยังไม่ได้เคยรีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะจากนั้นก็ทำงี้นะครับดึงออกมาโอเคก็จะเจอตัวปัตเตอร์เลียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพวกที่เขาให้มาเลยแล้วกันนะครับเขาจะให้สายชาร์จมานะครับสายชาร์จก็จะเป็นหัวชาร์จแบบนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะอะแดปเตอร์สามารถถอดออกได้นะครับหัวชาร์จก็จะเป็น สายชาร์จก็เป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับเราเสียบไปที่เดิมก่อน โอเค แล้วเขาก็จะให้นะครับฟันรองนะครับปกติเขาจะไม่มีแถมมาอย่างนี้นะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์จุดห้านะครับเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามและเบอร์สี่นะครับให้มาทั้งหมดห้าเบอร์ แต่ที่แปลกแล้วก็ที่พิเศษกว่าใครนะครับก็คือเขาให้เบอร์ ศูนย์จุดห้า มานะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า มา ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับแล้วก็ดีนะดีกว่าที่เราจะไปซื้อหาซื้อเองนะครับ เสียตังค์อีก โอเค แล้วก็จะมีหวีนะครับ ก็จะมีหวี ซอยนะครับผม แถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันนะครับ น้ำมัน เอาไว้หยอด ฟันนะครับ ปัตเตอร์เลียน จากนั้นเรามาดูตัว body กันเลยนะครับอันนี้คือผมใช้แล้วนะ นะครับ แล้วมันจะมีแปรงตัวเล็กๆอยู่นะครับแต่ผมทำหายนะฮะหลังจากเอาออกมานะครับก็จะอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีฟัน แบบนี้นะครับป้องกันอย่างนี้เราเปิดใช้งานแล้วก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้นะ โอเคเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เราจะให้ฟังใกล้ๆนะ ตัวนี้เป็นฟันเฟสนะครับสามารถปรับได้นะนะฮะ ปรับก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับฟันตัวนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์นะครับปรับตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ทันทีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ที่ชาร์จ นะครับ ใช้งานผมว่านานอยู่นะนะครับใช้งานแบตก็ทนอยู่นะครับอึดมากนะครับท่านผู้ชมครับโอเค เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะ จากนั้นนะครับ ปลั๊กของเรานะครับก็จะเป็น สีเขียวๆแบบนี้นะครับ โอเค หลังจาก นั้นนะครับก็ลองเสียบดูนะครับอันนี้เป็นสีเขียวอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ ลองชาร์จให้ดูนะปึ๊บอ่าลองชาร์จหลังจากที่เสียบเข้าไปนะครับตรงนี้จะเป็นสีแดงนะฮะเห็นไหม นะครับ จะเป็นสีแดงทันทีนะครับ โฟกัสไหมเอ่ยกล้อง โอเคสีแดงปุ๊บอ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสีแดงทันทีนะครับหลังจากเต็มนะครับก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวอัตโนมัตินะครับหลังจากที่เราชาร์จเต็มนะครับ นะนี่เป็นสีแดงอยู่นะครับนี่ก็คือแบต ยังไม่เต็มนะนะครับเดี๋ยวเราเรามาฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงของเจ้า clipper ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ดังนะครับ ถือว่าเบานะครับ แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นอาจจะมีเสียงที่ดังกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกครั้งนะฮะ การเปิดนะครับ สวิตช์ก็ดึงมาด้านหลังนะครับ บางบางรุ่นก็ดันไปด้านหน้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ดึงมาด้านหลังครับ ตึ๊บ อ่า ฟันก็จะขยับแล้วนะครับ ด้าน อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นเรียบนะครับ ไม่ได้เป็นเส้นขีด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 แบบนี้นะครับ มันตัวนี้จะเรียบนะฮะท่านผู้ชมนะครับ ฟันเฟดนะครับ สามารถปรับปุ๊บ อ่า แล้วก็ไล่เฟดได้นะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ ความจุของแบตอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Made in China นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ อ่า โฟกัสแล้วนะครับ Made in China นะครับ เห็นไหมนะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่นะฮะ ทนอยู่นะครับ ใช้งานเป็นวันก็ได้เลยนะ หรือว่าจะเสียบไปด้วย ใช้ไปด้วยก็ได้นะครับ ชาร์จไปด้วย ใช้ ใช้ไปด้วย ชาร์จไปด้วยก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ ระหว่างที่ชาร์จก็สามารถใช้งานได้เลยเหมือนกันนะครับ โอเค ถอดออกก็จะแสงปุ๊บ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังจะต้องฝึกการจับปัตเตอร์เลียน การใช้งานปัตเตอร์เลียนนะครับ สุดยอดนะครับ ในส่วนตัวนะครับ ผมใช้ตัวนี้ในการตัดทรงนักเรียนนะครับ เวลาขึ้นทรงนะครับ ก็จะทำให้หัวขาวนะครับ หลังจากที่หลังจากที่ผมด้านล่างขาวนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีผมดำนะครับ ผมก็จะปรับตัวนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า จากนั้นก็ลอง อใช้ฟันรองนะครับ ลองอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นไปค่อยๆไล่ไปทีละนิดนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับการตัดทรงนักเรียนมากเลยนะครับ เพราะว่าปรับสามารถปรับฟันได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เห็นไหม ถ้าปรับมาอย่างนี้มันก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ ถ้าใส่ฟันรองก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าใส่เบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ เวลาเราปรับฟันอย่างนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ทันทีนะครับ นะ เห็นไหมครับ ใส่ฟันรองเบอร์หนึ่งแล้วปรับอย่างนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ทันทีนะครับ ถ้าเอาเบอร์สองมาใส่นะครับปรับอย่างนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า นะครับ สามารถเอาไว้เชื่อมกับตัวที่เราขึ้นทรงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นเราขึ้นทรงเบอร์สองนะครับ เราก็มาไล่ระดับด้านล่างก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เราก็ปรับ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็เชื่อมขอบนะครับทำให้ มัน smooth มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับการไล่ fade มากนะครับ ตัวนี้ผมชอบเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดอยากจะ สั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับผมอันนี้คืออาจารย์ผมสั่งซื้อมาให้นะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าซื้อมาจากที่ไหนนะครับ ไม่รู้ใน Facebook หรือว่าใน Shopee นะครับ แต่ผมแนะนำให้ซื้อทาง Shopee ดีกว่านะครับ เพราะราคาถูกมากนะท่านผู้ชมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านท่านใดที่ อยากจะเสนอความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ